สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูสวนผักที่หน้าร้านนะคะ ตอนเย็นๆนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นผักสลัดคอสนะคะ เป็นคอสเขียว ที่เราปลูกในกล่องโฟมนะคะเพื่อน นี่สวยงามนะคะเพื่อน ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะคะ จนผักโตละ วันนี้ก็ได้โอกาสมาถ่ายสวนผักเล็กๆที่หน้าร้านให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็ ช่วงเวลาที่ไม่มีลูกค้านะคะ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็เป็นมะนาวของพี่ต้อมนะคะ มะนาวพันธุ์ดกพิเศษนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ แข็งแรงดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ย้ายลงกระถางใหญ่แล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นพริกหยวกนะคะ ที่เราได้ลงในกระถาง กระถางนี้ก็เป็นกระถางเก่าของกวางตุ้งนะคะ เราก็ได้เอาเมล็ดพริกหยวกนะคะ มาโรยๆไว้นะคะ เขาก็ขึ้นนะคะเพื่อน สวนผักที่หน้าร้านของเราก็อัดแน่นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางขึ้นช่ายนะคะ เราก็เอาต้นกล้าผักคะน้ามาวางไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นใบสะระแหน่นะคะเพื่อน สวยงามนะคะ พอได้น้ำหมักของเราไปนะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่สวนผักตอนเย็นๆนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นแปลงผักในกระถางผสมปูนของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ได้โรยผักคะน้าไว้นะคะเพื่อน แล้วเราก็ต้องเอาเศษไม้มาวางไว้นะคะ เพราะว่าน้องหมาชอบขึ้นไปเล่นนะคะ ก็สวยงามดีนะคะเพื่อนแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็มีต้นมะเขือเทศด้วยนะคะ แปลงผักของเรา ต้นมะเขือเทศของเราก็ติดดอกแล้วนะคะ เราใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นกะเพราแดงนะคะ ที่เราปลูกในกระถาง อันนี้เราก็ตัดยอดเขาออกนะคะ ที่เป็นเหมือนเพี้ยนะคะ อันนี้ก็ไดโนเคลนะคะ ที่เราได้ตัดยอดเขาไปกินนะคะ เขาก็ได้แตกขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อน นี่เดี๋ยวเราก็ได้ตัดไปกินอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นกุยช่ายนะคะ กุยช่ายในกระถาง